สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ninew Channel นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้จะนำเสนอสาวเมียนมาโดนทัวร์ลงยับการแต่งกายไม่เหมาะสมสำหรับสาวเมียนมาคนนี้นะคะ ก็มีการแต่งกายนุ่งสั้นณพระราชวังมันดาเลย์ซึ่งเป็นพระราชวังหลวงของประเทศเมียนมาและเป็นพระราชวังสุดท้ายแห่งระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ของอาณาจักรพม่า ซึ่งถูกก่อสร้างโดยพระเจ้ามินดงในระหว่างปีคริสตศักราช 1857 ถึงปีคริสตศักราช 1859 ซึ่งใช้ระยะเวลาในการสร้างทั้งหมด 2 ปีนะคะ หลังจากย้ายเมืองหลวงจากเมืองอัมปุระมายังเมืองมันดาเลย์เพื่อหนีกองทัพของอังกฤษในระหว่างสงครามพม่าอังกฤษ ซึ่งคนเมียนมามองว่าการแต่งกายแบบนี้นะคะ ไม่สมควรมาแต่งกายใกล้กับพระราชวังหรือโบราณสถานเก่าของประเทศเมียนมา ซึ่งควรจะต้องแต่งกายให้สุภาพเหมาะสมและเรียบร้อย ให้เกียรติแก่สถานที่ที่ตัวเองไป แต่เน็ตไอดอลคนนี้ก็ไม่ได้สนใจคำวิพากษ์วิจารณ์หรือการโดนทัวร์ลงยับลงในโลกโซเชียลของเธอแต่อย่างใดนะคะ เธอก็บอกว่าการแต่งกายนี้เป็นการแต่งกายโดยสิทธิส่วนบุคคล ความชอบ ซึ่งการไปเที่ยวของเธอในครั้งนี้เป็นการไปเที่ยวพักผ่อนร่างกายรีแลกซ์ซึ่งเธอจะแต่งกายยังไงก็ได้ไม่มีใครว่า และการไปเที่ยวสถานที่โบราณสถานแบบนี้เธอไม่ได้เข้าไปด้านใน เธอแค่ปั่นจักรยานชมอยู่ด้านนอกนะคะ นี่ก็เป็นคำบอกของสาวเน็ตไอดอลท่านนี้ค่ะ